สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำซุปหน่อไม้กันนะครับ วิธีการขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะคั่วพริกนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตำเลย ตำ ตำ ตำนะฮะ จากนั้นนะครับเราใส่ผงชูรส ใส่น้ำตาลนะครับคลุกให้เข้ากันนะฮะ จากนั้นเราก็จะมีการปอกมะเขือนะครับ ที่ย่างไว้นะครับ สับเป็นชิ้นเล็กๆ จากนั้นนะครับ เราก็จะนำไปนะครับ ใส่ในครกเรียบร้อยนะฮะ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะตำ ตำให้ละเอียดนะครับ ตำเข้าไปครับ ใส่ให้หมดเลย ตำแล้วครับ ตำให้ละเอียดนะครับ ตำให้เข้ากับพริกนะครับ ที่คั่ว ที่ย่างไว้นะครับ ตำไปเรื่อยๆ นะครับ น่ากินไหมครับ วิธีการทำซุปหน่อไม้แบบบ้านๆ นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะมีการใส่ผักชีต้นหอมเข้าไปด้วยนะฮะ เพื่อความหอมและก็ความสวยงามนะครับ ทำง่ายๆ นะครับ ไม่ยาก ไม่ต้องเสียวัตถุดิบเยอะแยะนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นเราก็ใช้ช้อนนะครับ คลุกไปเรื่อยๆ คลุกตามไปคลุกไปนะฮะ เพื่อให้มันเข้ากันนะครับ เติมน้ำปลานิดหน่อยนะครับ เพื่อความเค็มกลมกล่อมมากขึ้นนะครับ โอเค ตักไปเรื่อยๆ นะครับ เมื่อเข้ากันแล้วนะครับ เราก็จะนำไปใส่จานนะครับ ระหว่างนี้นะครับ เราก็
อันนี้ได้บันทึกไว้แล้วนะคะว่าเป็นสุขอนามัยนะคะ
บ้านๆ จ้า ซุปหน่อไม้บ้านๆ จ้า
เฮ้ย มันจะเหม็นปะวะ
โอเค ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรานำไปใส่จาน
หัวหมูยังไม่หมดอย่างนี้แหละ
ชิมก่อน ชิมก่อนนะครับ